Oh my god, this my funny well. โอ้ น่าจะห้องเดียวหรือเปล่า โอเค อีกตัวหนึ่งคอนดี้โอชิวเลย เริ่มมาก็ชิวแล้ว แต่อันนี้อ่ะผมต้องรอให้มันไปไกลที่สุดก่อน นี่ไปเรียนรู้ธุรกิจมาปะเนี่ย ไอ้นี่ก็ตั้ง 35 ไอ้นี่ก็ตั้ง 42 ดีอยู่ตรงไหนเนี่ย ผมดูดอกไม้ละ สีฟ้ากับสีส้มเป็นคู่ตรงข้ามกับไอ้นี่ดีกว่า โอเค ส่วนคนอย่างแรกเลยคือมีฟินด้วย งั้นก็ตัดไปช่วงชั้น 5 เลยจะดีไหมอ่ะ ดีมาก น่าเบื่อจะตายช่วงชั้นแรกๆ เป็นตรง เป็นตรงเจ็ดที่อยากจะโชว์ให้เลยแหละ